ม่วนก่ออยู่นี่ม่วนก่อ เห็ดลมครับผมมีประมาณสิบสองตัวนะครับ
ไฟเนี่ย
กินง่ายๆครับผม อืม อันนี้น้ำกับไหม โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เจอกับผมหนุ่ม YNP ครับผมแล้วก็วันนี้เราจะไป ตั้งแคมป์นะครับนอนในป่าวันนี้ก็ไปกับทีม m peng c ครับผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แล้วก็คืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็ติดตาม ชมนะครับผม เด็กครับพี่เชนเด็กครับพี่เฟิร์ส นี่ไปไหนกันครับสองคน โอเค let's go ตามมา ตอนนี้ถึงไหนแล้วฮะ
สวัสดีครับผม
แม่วิน
ใช่ครับผมครับ
แหล่งท่องเที่ยวฮะ
แหล่งเที่ยวของประเทศไทย
อ๋อ
ของเชียงใหม่
มีช้างด้วยมีช้างด้วย สองเลนครับผม นี่ถนนสองเลนของจริงฮะบนดอย สองเลน เอาสวนแม่ยังไง เอาผลไม้ <laughs> โอ้ นี่ฮะหนทางที่เราจะไปนอนคืนนี้ครับผม ก็นี่เลยฮะ บรรยากาศก็คือบนยอดเขาเลยนะ ไอ้ ไอ้ <laughs> กินเย็นตาโฟเหรอ <laughs> โอเคพี่เชนทำอะไรฮะ
Four
พี่ก็เห็นอยู่นี่ก็บอกอะโอ้โหนี่
one
แล้วตอนนี้นะฮะพี่ชินก็จะบินโดรนนะให้เรา
Take off
โอ้โหนะฮะหลบนะฮะ ตอนนี้โดรนขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็ไปดูได้ที่ m peng c นะแต่ m peng c จะไม่มีช็อตนี้นะ
ใช่ครับผมอ่ะ <laughs> เอาไม่มีช็อตนี้
บอกไว้เลยว่า ใช่ไม่มีช็อตนี้แต่มีแต่ช็อตข้างบนไง
เอาทุกคน bye bye นะครับ
อ่า bye bye ครับผม
สามสองหนึ่งไปแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะ นี่เลย เดินไป
โอ้นี่ครับผม
ว้าว
อากาศข้างบน
ยอด ทีนี้แน่แบบอู้กันม่อนแน่อะ เฮ้ยนี่ก็บ่มีด้านมีด้านก็ดีจะเอาจะไปต้านหนูนะไปด้านหนู
โอ้ ดักหนูดักหนูได้เลยครับได้เลย
นี่อะไรบอกได้ไหมป้าว่า อ๋อไอ้นุ่มนุ่ม
เดี๋ยวต้องไปเอาแล้วล่ะ โอ้ที่นี่มันมีนี่ตัวน้องแมว
อืมถอนนี่เราจู
ที่เรียนรูปนี่มีนี่ตัวได้
อืม เนาะ
ม่วนก็อยู่นี่ม่วนก็
อืม
อ๋อ
นั่นแหละ
สบายเนาะอยู่นี่เนาะ
อืม
เลี้ยงควายเหรอ
อืม
เนี่ยบรรยากาศ
อืมพอเนี่ยเดี๋ยวจู
ที่เราอยู่นะครับ
รอจูตาปูนหรอกอะไร
ก็นอนที่นี่เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่กันนะครับผมง่ายๆ ก็ชินก็โอเคสบายดีนะชิน
ครับผม
เป็นหวัดไหม
โอ้ไม่เป็นอ่ะ
ตรวจโควิดไหมยัง
อ๋อ
ลุงเขานอนตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นผ้าห่มนะเดี๋ยวคืนนี้ก็นอนที่นี่แล้วพี่ไกด์ก็อยู่นู่น
อาจารย์โตมากัว
เดี๋ยว
เนี่ยตื่นมานี่
พ่อคามสี่ยา
ตื่นมา
น่าจะสวยนะพี่หนุ่ม
นี่ไปเล่นมามาดูต่อวะ
มอง
<laughs> มาดูเจ้า
นี่ผม
ก็กัวมาแล้ว
บรรยากาศดีมากครับผมตรงนี้
มาสีว่าทีมเป็นอย่างที่ยาแล้วมาเป็นยาแล้ว
สบายสบาย โอ้โห
อุ้ย
สวยงามสวยงาม
แล้ว
ละ
มันจบไปไหมของน้องหมดแล้ว มีไหม
โอ
ไอ้
้
ที่เราคนจะลาเตะอย่างนี้
นี่ครับผม ควายเล็ก
เนี่ย
ควายมีประมาณสิบสิบกี่ตัวป่ะครับ
สิบสอง
สิบสองตัว
เตะอย่าง
โอ้นี่
วันนั้นที่สาวก็ขายแม่วันนี้ดูป่ะ
อืม
มาเพียงหน้าตามโต๊ะอะ แต่ตัวน้อยๆนะหมอห้อแม่มานะตัวแม่ใหญ่นะมา
นี่ครับผม
โอ้
อืม
แม่มานะ
อ๋อจะดูไฟนึงตาผมมุกอ่ะ
เนี่ย
นี่มาหอละ
ควายอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนข้างบน
ตัววันจะมาเจ้าเลย มา
ที่นี่นะครับผมจะนอนกันที่นี่
ที่กับแม่มานะครับ แม่บอกคุยมาแล้ว ปีนี้คืออะไรตัวน้อยๆนะหมดคือใจแม่นะ
อยู่กันที่นี่เลย เนี่ยผม
เอามาเที่ยวกินเนาะ
ก็
มาถือพวกมันกับเขาเลย
โอ้
แม่มานะ
โอ้พ่อคำยอดฟักแก้วนี่กินได้หรอ
ได้ครับเริ่มเหรอ
โอ้เนี่ย
เนี่ยมีแล้ว
เนี่ยยอดยอดฟักเนี่ย สามารถเก็บได้นะอย่างเงี้ยผม
ก็จะขี่มาแล้ว
ยอดฟักแก้ว
หาตัวไปไหน มีมีได้ที่นี่ดี ไหม ถ้าถูกไหม
如果呢，来了电脑来电脑都翻了。
โอ้นี่ครับผม นี่แบบเรามาอยู่กับฝูงวัวฝูงควายเลยนะตรงนี้
เราจะตาปอก็ดูตาหน้าทุกตัวหมก็เสด็จ
เนี่ยฝูงควาย
ถ้าผู้ชายเนี่ยนั่ง
ล้อมรอบเลยนะ ตรงนี้นอนไปแล้ว มันก็คั่วเม็ดไม่อยู่นะข้างบน นี่ครับผม โอ้ นี่ผม
นี่น้อง เอาอู เขาใครไปกระปอกอาจารย์ นงวันนงพายเนี่ย แล้วก็ใกล้ผมนี้มันเรื่องมาสาม
อืม
อืมถ้าผมขึ้นมานี่มันเราได้ ถ้ามันมันอยู่ได้ปี ที่เดียวได้หรอ
อ่ะเดี๋ยวรอนี่ไปให้เขาข้างบน
มันเคยลังเตียวมาได้อะ
เอาพอละ
มันจะบอกแค่ได้ละ ใครสี่สี่ป้าไม่ได้อ่ะ
ไอ้ยังบอก
สี่พัน
ไอ้ยังก็
ควายควายไม่ควายไม่
ขายควายสี่ปัน
ปอดโถ
เท่ากันอ่ะ
พ่อค้าโม้ยอย่ามาบอกนะ
จะไว้แต่สามนะไอ้นั่นนะก็เอายกมือไว้แต่นะมันคือสี่ปลามาขอสามปลา
สี่ปัน แอบดิเบ
บ่เชื่อละนี่บ่แม่นละไง
ย สี่ปันแต่เปล่า
สี่ปลาแท้ <laughs> จะไว้นึกว่ามันตายถ้ามันตายก็อีดูลูกมันเนาะ
อ๋อ
จูคือไปนะก็แค่ไปอ่ะ
อ๋อมันเท่าขนาดเลย
มาเท่าแล้วก็
มันจะเหนียวอะฮะ
บทธรรมดาเนี่ย
ควายเท่ามันจะเหนียว
<coughs> แต่มา
เนื้อมันจะเหนียวกันล่ะ
แต่มาบอกขายได้มานะ มาพอเคี่ยวดีอยู่มันจะไปสียาแล้วมันจะคือย่ามันมันจะต้องเป็นเดือว่า
อ๋อ
อันนี้ย่าบอกแค่มีเนาะ มันตัวลูกน้อยตัวใหญ่
สี่ปัน
โอ้
เป็นไงเป็นไงสบายดีนะ
สบายดี
โอเคครับผมก็พี่ไกด์นะครับไอเอ็มซี
ทำงานหนักครับ
เสื้อสวยนะวันนี้
ครับผม
ตัวเท่าไหร่นะ
สี่พันห้า
ฮะ
สี่พันห้า
โอ้โหจริงๆมันมีน้องๆในช่อง
อีก อีก
วาย เอ็น พี สนใจอยากจะได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ใช่ไหม อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะพี่ชินก็ใส่นะดูนะครับ
ใช่ครับผม
เนี่ยถ้าใส่แล้วหล่อหมดเลยนะจากคนแบบไม่หล่อนะใส่แล้วหล่อทุกคน
หืมอร่อยอร่อยอยู่แล้วครับ
โปรโมทในช่องนี้ได้ไหมครับ
<laughs> ได้เลยฮะได้เลยครับผม โอเคครับผมอ่ะนี่พี่มิ้นนะครับทุกคนอ่ะ
จ
ในช่อง วาย เอ็น พี ครับแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศของพ่อคำเดี๋ยว เอ็ม เอ็ก ซี นะเราจะถ่ายเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ นะครับมีมุมสวยมุมโดรนด้วยนะครับแต่ผมยังไม่มีนะโดรน <laughs> โอเคพ่อคำไปไปไปไหน
งั้นไป ได้ให้แก
โอเคไปไปดูเก็บเห็ดครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเห็ด
นี่ครับผมเขาออกตรงนี้แล้วพี่ไกด์ นี่ฮะ เนี่ย
ไอ้หนุ่มมันเก็บด้วยอ่ะ
เก็บแล้วเก็บได้แล้วมันบานแล้วไง
ไอ้หนุ่มมันเก็บด้วยอ่ะ
เนี่ยเห็ด เห็ดไข่ยอมกินได้แล้ว
มันน้อยเยอะนี่อีกอ่ะเก็บเก็บอีกอ่ะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว นะพ่อคำเนาะ
นี่
นี่ได้แล้วพ่อคำว่า พ่อคำได้หมดเลยเหรอ
อันนี้ปล่อยมันบานก่อน
ฮะหมดเลย
ปล่อยมันบานก่อน
เฮ้ยพ่อคำว่าแกงเดี๋ยวไปแกงแมลงนี่เลยนี่ครับผม
อ๋อ
เก็บเลยเก็บเลยโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็ดไข่ยอม
อ๋อหมายถึง
เนี่ย
เดี๋ยวให้แฟนเบนซ์ให้แฟนเบนซ์เก็บเหลือๆไว้ให้แฟนเบนซ์หน่อยเพื่อแฟนเบนซ์ได้เปลี่ยนความรู้
บนปุ่น
เวลาเข้าป่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าอ๋อเป็นแบบ
โอเค เนี่ยนี่คือเห็ดไข่ยอมเนอะมิเนอร์
เฮ็ดอะไรอย่างคะยอม
เออ เห็ดลม
เฮ็ดล้ม
ต้นต้นไข่ยอม
เห็ดลม
เนี่ยมันออกต้นไข่ยอม
แต่บัได้เปิ้ลบัได้ ห้ามไว้เนาะ
แต่หอมมากพี่ไว้
อืม
หอมโคตรหอมไป
ขอดูหน่อย
โอเคเรารู้นะอ่ะ
ำเนี่ยนะ
เก็บได้ครับผมไป
เอ่อเก็บ ไอ้ เมล็ดเล็กๆนะครับเสียดายมัน เดี๋ยวไว้กิน
กินแล้วมันมันมันรสชาติเป็นไง
กินก็รสชาติก็
เป็นไง หวาน
คือไก่อะมันเป็นคนที่มากขม
เปรี้ยว อ๋อมีหน้า
อะไรที่มันอยู่กับธรรมชาติอะมันจะหวาน
อืม
หวาน
แล้วกินกินกินแดงๆนี่ได้ไหม
แดงผมไม่ชอบครับ
เนี่ย อย่างเงี้ย
ผมชอบกินอย่างเงี้ยเอาคั่วคั่วใครอ่ะ
ลอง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 งี้ให้ผมหน่อยลองงี้ให้ผมชื่นใจหน่อยครับ
ก็ผมไม่ชอบผมชอบสีเขียว
ลอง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 เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นพี่ชินกินอยู่
เอาเหรอกินมดกันล่ะ
ลองลองรสชาติลองลองดู
กินได้กินได้ แล้วเขาบอกว่าอันสีเหลืองนี่จะหวานกว่าอันสีเขียว
เป็นไงถ้าคุณชอบสีเขียวคุณก็ต้องกินให้หมด
อืมมันมันได้หมดละ
ได้หมดแล้วนะ
ตัวว่าว่าธรรมชาติตัวสามารถกินได้ตัวลองกินเฮ็ดดู
ไงเพิร์ด
อืม
ไม่มีมีดอ่ะ
เฮ้ยแต่หวาน หวานกว่า
โอเค
จริง
เม็ดอร่อยเลยอ่ะ
หวาน ก็เนื้อกินได้นะ
ได้ได้ได้
บรรยากาศครับผมก็วันนี้มา
เฮ็ด
ทริปกับ m peng c นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ในคลิปเต็ม
พักเฮ็ด
นะครับก็วันนี้เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนดูก่อนตะวันตกดิน
ไอ้ไอ้จบคลิปเหรอไอ้จบคลิปแล้วเหรอ
อย่างครับ <laughs>
อ๋อ
ก็ไม่มี channel ก็มาด้วยนะ บรรยากาศครับผมก็ชิวๆกันไป เนี่ยก็คือเรามาเสพบรรยากาศมากกว่านะครับทุกอย่าง
เฮ้ยเอาอย่างไงวะ
คือแบบ คือแบบ
โอ้นี่ครับผมพี่เฟิร์สกินกับผงวิเศษพี่ไกด์ ไกด์หนึ่งสองมีผงนี้ขายนะฮะเพื่อนใครอยากจะลองชิมนะ
รสดีครับ
โอ้นี่ครับผม
จริงเหรอมีบะขามกะ
ผงวิเศษของเขา
บะขามไม่แน่
เนี่ย
อ้าวเหรอทำเล่น
อ้าวเหรอ
มากินกับเพชรนะลองทดสอบ
อืมอืม
ลองดูไกด์เพื่อมันจะดีกว่า
เอ็ดผมไม่เอา ไม่ได้
เนี่ยกินผงของพี่ไกด์กินได้ทุกอย่างนะ <laughs> กินจิ้มอะไรก็อร่อย <laughs> กินกับมะขามก็อร่อย
หิว
งับ
อือหือเป็น
เป็นไงนี่ฟิน ฟินทุกคนฟินมาก ฟินมากครับ เห็ดลมครับผมนี่คือเห็ดลม เห็ดลมกับบรรยากาศตอนนี้ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน เฟิร์สลองกินเห็ดลมให้ดูวะ
ต้มก่อนกันพี่
ลองดูอ่ะตอนดิบอ่ะ
บ่ได้
มาได้อ่ะ
บ่ได้
ชิมกินได้หรอ
อาจจะมีพิษก็ได้หนุ่ม
เห็ดลม
อาจจะมีพิษก็ได้ครับ
เม็ด กินเห็ดลมดิบๆอ่ะดู
เออ
เม้นโทรศัพท์ตัวไหมวะ
อืมโทรศัพท์ตัวอยู่บน
เอ้าเฮ้ยเบนซ์โทรมา
ว้าว โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดไปที่บ้านดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะไปกินอันนี้กัน ที่บนบ้านนะครับผมนี่ ก็เป็นกระท่อมนะเพื่อนนะ แล้วตรงใต้ใต้บ้านเขาก็จะเลี้ยงควาย มีประมาณสิบสองตัวนะครับเป็นควายของพ่อคำ นะครับนี่ครับผมแล้วก็จะมีไก่ เนี่ยบ้านพ่อคำก็อยู่แบบสบายเรียบง่ายครับผม
ลูกหลานนะ
เลี้ยงง่ายๆครับผมก็เลี้ยงควายประมาณสิบ สิบสองตัวก็อยู่ได้แล้วครับ
แม่มาแล้วแม่ดอกแกมาแล้ว
ชีวิตนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนี่ครับพ่อคำครับนี่ ต้องระวังด้วยนะตรงนี้นะเป็นขี้ ควายนะเพื่อนนะเหยียบโดนนี่เรียบร้อยเลย นี่เป็นลูกชายพ่อคำชื่อว่าน้องซีโอน เป็นไงครับน้องสบายดีครับ
สวัสดีครับ
เสียดายเนาะหมาเนาะ
ครับ
แม่เขาตาย
ครับผม
อยากได้กินนมเนาะ หมามีสี่ตัวนะเพื่อนใครสนใจอยากจะได้หมาไปเลี้ยง
อยู่ไหนครับ
อยากจะให้นมหมา มาได้นะเนี่ย สี่ตัว นี่ สี่ตัวพอดีพอดี เนี่ยแต่ปัญหาก็คือแม่เขาตายเพราะว่าโดนยา เขาไปกินหนูนะครับหนูตัวนั้นก็กินยามาอีกทีหนึ่ง ก็เลยตายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้า สวัสดีครับมานี่ครับผมเฮด ตะเกียบมาเปาะหน่อยนี่ นี่ใส่นี่เนาะใส่ใส่ไหนไหนไหนเฮดอ่ะ ขี้ถุงเฮดไปไหนก็เห็นแป๊บๆ เฮดใส่นี่ก่อนเนาะ เฮ้ สบายดีนะครับ สบายดีเนาะเออ
โอ้คือนะ
ฮะ
ไฟน่ะพ่อน่ะ
อ๋อควันขึ้นมาเป็นยังครับมาเป็นยัง คือ ควันมันขึ้นมาแบบนี้ไม่เป็นไรครับมันไล่ยุงเนาะ แต่ทุกคนก็อยู่ได้ฮะ
แม่ไป ดาว
อ๋อ
อ๋อ
อยู่ได้อยู่ได้ เนี่ยผม
น่าจะขายไปเลย
กินมะกอกอ่ะ
บะกอบะกอ
บีมไหนจะมา
นี่ลูกกอก
อย่าบอกว่ามาของ
กินง่ายๆครับผม
กินง่ายอยู่ง่ายครับ
เนี่ยมันแตกมันแห้งออก
นะครับป๊อปคอร์น
ลำอ่ะ
แต่ไม่รู้ขายตีหายได้ไหน
มาเพี้ยวเอาเลย
น่าจะหมูแป้งอ่ะ
อันบ้านปูนคือบ้านอย่างไร
นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บเยอะๆเลยแล้วก็จะไปทำเมนู เย็นนี้นะครับผม หยอด
คุณหนุ่ม
ครับผม
คุณมาลุยทำอะไรครับเนี่ย
ไหนพี่เชน
นี่นะ
เนี่ยยอดฟักครับผม
ยอดฟักครับผม นี่อะไรครับ
พ่อเขาบอกว่าเก็บเก็บกินได้เลยนะ
อ๋อเก็บกินได้เลย
ใช่เอาไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเด็ดไป เอาไปทำอาหารกิน
นะฮะคืนนี้
กินเขาบอกว่าไอ้ฟักลูกเล็กๆเนี่ยก็ไปกินได้นะ
ไหนครับ
เนี่ย
กินได้
กินได้เดี๋ยวไปแกงเลย
เรียบร้อย
เนี่ย
เรียบร้อย
เนี่ยไปแกง
อ่าโอเคครับ
นี่แม่เขามาช่วยละ เอ๊ะแม่เนาะเอ๊ะเนาะ เนี่ย
อืม
เนี่ยเราเก็บยอดฟักเก็บง่ายๆเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยประมาณหนึ่งใบสองใบก็ประมาณช่องช่องที่ใบที่สองเนี่ยดักให้
เรียบร้อย
ถ้าถ้าถ้ายาวกว่านั้นมันจะแก่
อ๋อ
ใช่ครับผมเนี่ยประมาณตรงเนี้ย
ยากกว่านั้นมันจะแก่นะทุกคน
เนี่ยประมาณหนึ่งยอดสองสามยอดก็ประมาณยอดที่สามก็เด็ดปุ๊บ
เด็ด
จริงๆพี่ไก่มันชอบกินดอกนะกินดอกของฟัก ไหนแม่ โอ้ใหญ่มาก นู่น
โอ้
ฟักใหญ่มากนั่น
ใหญ่
ออกมาเลย
โอ้ใหญ่มาก
เอาออกมาเลยแม่
เราจะกินจริงๆเหรอพี่หนุ่ม
ใช่ แกงแกงฟัก เอาบวชซื้อน้ำตาลมาแล้วเราจะทำของหวานครับ
โอ้โหทำของหวาน
เมนูง่ายๆเลย เนี่ยเก็บเราตอนนี้เราเก็บยอดฟักก่อนเนาะ
ครับ อืม
ประมาณนี้
อ๋อหน้าตัวไหน
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยเยอะนะ
เยอะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปนั่งไซส์ตรงตรงที่มันเป่งๆนะ
อ่าได้ครับ
นะพี่มิ้นอ่ะเดี๋ยวพี่มิ้นไซส์ไซส์เป็นไหม
เออ
ก็คือแบบลอกลอกอันนี้มันออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวสอน
อืม
อันนี้เอานี้ไปก่อน เดี๋ยวผมเก็บอีกหน่อยนึงเนาะมันเอาเอาเอานี่
โอเคครับไป
นี่ ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมา วิธี อย่างเงี้ยนะครับผม เก็บใบอย่างงี้ใบแก่อย่างเงี้ยก็เนี่ยเนี่ย
อ่าฮะ นะฮะ
มันเรียกว่าอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่นะวิธีนะครับทุกคน
เนี่ยเอานี่ออกเนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
ที่ไอ้พัดวันนั้นที่บ้านอะจำได้เหรอ
อ๋อต้องไปดูในช่อง
ที่บ้านที่บ้าน
My Channel ค่ะทุกคน
เนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้เอง
อืม ขายของอีกหนึ่งครับผม
ง่ายๆเนี่ย
โอ้
เก็บยอดผัก
มาเติมครับผม
อีกะไอ
อ๋อนี่แม่เขามาให้เสริม
นี่ก็
เสริมทับแม่แม่แม่แย่ลอกลอกเองนะแม่แม่เนาะลอกอย่างไรแม่แม่แม่สอนนะครับอ่ะ สอนน้องเขาอ่ะ เนี่ยจ้างก่อน ไม่นี่นี่ดูวิธีเขา
นี่ครับแบบดั้งเดิมนี่ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะเอานี่ออกอ่ะเอาอย่างก็ เอาอันนี้มันออกแล้วไหมเนาะ เนี่ย เอาไอ้ตัวนี้ออกแล้วอีอีเอาอีเนาะ อีเรียบร้อย
อืม
เนี่ย
นวดมันเอาเนาะอีเนาะเอาพัดอร่อยมาก บอกเลย
ฮักก็ตัวกันนี่
ใช่หักเลยหักเลย เนี่ยเนี่ยเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยออกเนี่ยเนี่ยเยอะด้วยอย่างใยมันไง
อดี
อาเบะอาเบะมัน
อืม
เอาอาเบะมันออก
อ๋อเบรกออก
อืมนี่ นี่
ดูบรรยากาศครับทุกคน
เนาะเดี๋ยวเราเราแบ่งหน้าที่กันเพราะพี่ไกด์ก็จะหมักเนื้ออยู่ข้างบน
ใช่ฮะ อ่ากับพานเฟิร์สนะ
ครับใช่
ก็คือเดี๋ยวมีจะมีบุคคลนิรนามมาหนึ่งคนนะฮะ
ง่ายๆ ใช่
แต่ยังไม่เฉลยนะว่าเป็นใคร
ติหู
ใครครับ
<laughs> อีนะแม่เนาะแกะไอ้เนาะ
ก็ เดี๋ยวพานจะมานะครับผมทุกคน
เนี่ยแกะไอ้ออก
อืม
โธ่พี่
แกะใยนี่ออกเนาะ
อืม
นี่
เนี่ยก็จะทำ
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้าง
อ่า
นี่ครับผม เราล้างเรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาไปล้างล้างน้ำแบบกำหน่อยไหมเนาะ
บ้าปอเขาเครื่อง
อืมสบายสบาย
บ้าปอเขาเครื่องตะไคร้
ตัวมันตอนนั้นเนี่ยกูเนี่ย
ปอสู้เบียปัว
อันนี้น้ำกับแม่ ใส่นี่กะ โอ้นี่
ค่ะพิสดาร
ล้างนี่
ว้าว
ล้างล้างล้างแล้วก็ใส่นี่อีกทีนึง
อันนี้คือ
ไอหมาน้อย
อันนี้พี่หนุ่มจะไม่หักแล้วเหรอ
เนี่ยก็จะใส่
มันใหญ่ไปไหมอ่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราเอาต้มมาแกงไง
เนี่ย แกงกะแกงใส่เฮ็ดไหมเนาะ
แกงง่ายๆใช่ใช่กินแบบไม่ง่ายเลย
เจดูค่ะน้องช่วย
นี่หมาน้อยเอ้ย
ดูเขา
นี่แม่เนาะ
หน่มาทีละสอรกะ
นี่
บาโซ บาโซโคตรลอดดู
โอ้ กินง่ายๆครับผม
บา มาดอดีแล้วจะมาตัวเซลดอดู
นี่ นี่แม่ก็ก่อกองไฟเนาะ นี่จะอย่างแม่
ไอ้แควมา
ดังหนาวกะ อ่ะดังหิงเนาะแหมเมื่อคืนหนาว หนาวเสร็จปุ๊บเราก็มาหิงไฟที่นี่เออกินข้าวด้วย นี่ก็เป็นพวกไม้ที่ เอาเอาเป็นไปจักตอกเนาะเพราะว่าใกล้จะเกี่ยวข้าวเนาะ
ยัง
ครับผม
แล้วก็มาฟังเกใส่เฮีย
ได้เลยครับได้เลย
ใส่แกเนอะ
นี่ เดี๋ยวผมแกงเฮ้อะ
อันนี้ก็โต๊ะจืด
ฮะ
โต๊ะจืด
โอเค มา
น้ำมันหอย
โอ้ย
มาเลยคนเนี่ยเออเนี่ยตัญญาเนี่ยตัญญาการเนี่ย
โอ้นี่ครับเรียบร้อย ข้าวนี่น่ากินขนาดเนาะ
น่ากินจ้าครับผม
เวกาลอย
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี
ปลามองเบลอดึกไปไปกินไปไปกินไปกับมดแล้วนะ
่ ว้าวอันนี้เป็น
มินเลอร์
มาได้กินเพื่อ
ต้มมะน้ำครับ นี่เป็นแกง
เอากากา
ฟักใส่ยอดฟัก
แหม ดูสิว่าปากไข่ตวงอ่ะ
แกงเห็ดใส่ยอดฟัก
รอก็ไปกินเต็มท่าน
โอ้ โอ้สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
นุ่มใจเย็นนุ่ม
<laughs> หิวข้าวหิวข้าว <laughs> มีแต่ภาพครับผม
เลยเลยเลยค่ะค่ะ
กินแบบง่ายๆนะ
แต่พอที่กันเลย พอที่กันเลยเออดี ที่ว่าไง
โอ้
เหี้ยปากนี้ตกลงแล้ว
มาคือก็
ยังมีไส้อยู่นะ
นี่ปลอดสารพิษหมดเลยนะเพื่อนนะ
คือกันมา โย
ปอดพี่มดอ่ะ
นี่เป็นแกงฟักโอ้นี่แกงใส่เห็ด
นี่แหละพระและปลา อ่ะอ่ะ มาเปื่อยแล้ว
เต้เตะ
นี
ตัวเนี่ย
กี่โดนเนี่ยทุกอย่าง
่นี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 ่
ยาหมดทุกอย่าง
นี่ครับผม
นี่ครับเราก็จะซอยให้แบบ แบ่งกันกินเนาะนี่ เท่ากัน
โอ้
มาแล้วโอ้
นี่เลย
แกงเฮ็ดก็มีของกินมีเยอะแยะ
โห
ตุนแบบแฮมเหมือนเท้าทอดแหละ
อืม
เกลียวไปแบบ เนี่ย
อืม
เออ
อืม
แต่พี่ก็ได้ไม่อยู่ได้
เนาะ
ไอ้เอ้หนุ่มกินมาได้หรอ
อะไรซอยให้กินไม่ได้เนาะ
หมายถึง
น้ำซุปกินได้ไหมเหรอ
ห่อแล้วนี่ห่อมา
อืม
เอาที่ไหนมาตอนนั้นอะ
อะไรยัง
ที่ห่อแล้วอะที่ย่างที่สตู
ตอนเนี้ย ตัวเขาเนี่ยมันน่ากินมาก่อน
แล้วมันเป็นไง
ผมได้กินมาได้นะ เกาอ่ะ
ไม่ช่วงไหนไม่เอาตรงไหน